มีอะไรจะบอกครับ
มีอะไรจะบอกครับ
จะมาพูดตามผมทำไมเรา
อ๋อ จะมาพูดตามผมทำไมล่ะ
เอ้ยอุ้ย
เจอกัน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 ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกครับ ก็ congratulations หนึ่งจุดหก M follower ครับ
อ๋อตกใจด้วยว่า congratulation แบบว่าจบปริญญาไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมที่
ไม่ใช่โอ๊ย
แสดงความยินดีด้วยนะฮะก็ขอให้หนูนิวตามตามมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามีคนที่รักหนูนิวแล้วก็เอ็นดูหนูนิวเรื่อยๆอยู่แล้วนะก็ขอให้เป็นน้องที่น่ารักต่อไป
<laughs> อืม
ทำไมพี่อวยพรเรา
นั่นสิผมก็เลยจะถามเลยว่า
เราต้องอวยพรพี่อ้าเอาใหม่
<laughs> ผมต้องเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอแต่ผมอยากถามว่าเฮียรู้สึกยังไงที่แบบ
รู้สึกยังไง
หนึ่งจุดหก M แล้ว
รู้สึกยังไงก็รู้สึกเหมือนตอนหนึ่งแสนนะฮะ
อืม
รู้สึกตั้งแต่เริ่มมาจากวันแรกนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคน support แล้วก็ติดตามผลงานของ
อืม
ผมมาตั้งแต่ต้นเนาะแล้วก็ขอบคุณมากที่ support นิ่งเฮียด้วยแล้วก็ support ทุกเรื่องเลยนะฮะก็ฝากซีพฤกษ์แล้วก็หนูนิวด้วยนะครับผมเจอกันปีหน้าแน่นอนเพราะพวกเราจะตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม นะฮะยิ้มอะไรทำหน้ากุ้มกิ่มทำไม
ครับเอาเอาก็ยิ้มเฉยๆโอ้ยเฮียชอบบอกว่า ผมไอเฮียอะไรนะเฮียชอบบอกว่า
เฮีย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 
เฮียเอาเฮียก็เฮียไง <laughs> เฮียชอบบอกว่า เฮียจะเกาะผม
เฮียก็
แบบว่าเอา มันเอาเกาะแบบนี้ด้วยนี่ <laughs> ก็เฮียชอบบอกว่าเฮียจะเกาะผมแต่จริงๆแล้วว่าผมมีสิ่งที่อยากบอกเฮียก็คือ
<laughs> ครับ
ที่ผมได้มาแบบมีเจเจมามีทุกคนมาแบบมีคนอื่นมาชอบ
เฮ้ยอย่าซึ้งนะอย่าซึ้งนะ
มีแบบคนอื่นรู้จักแบบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันมันอ่าเราเราเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อาจจะทำให้คนเห็นเยอะขึ้น แต่เราก็คนจะมาชอบเราจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองแล้วก็ผลงานของตัวนิวเองแล้วก็บุคลิกภาพหรือสิ่งที่นิวเป็นก็คือตัวตนนิวเองคนก็เลยมาชอบนิว ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการร้องเพลงหรือว่านิสัยต่างๆนานา
อืม
มันทำให้คนหลงรักและน่าเอ็นดูก็เคยพูดไปในสื่อแล้วนะทุกคนนะฮะ
อืม <laughs> โอ้เมื่อกี้
ฝากด้วยครับผม
อืมอย่าเพิ่งสิไม่จบเลย
อ่าอย่าเพิ่งอ่ายังไงอ่ะโทรโทรมาคืนนี้แล้วกันถ้ายาวเฟซไทม์มาแล้วกันอย่างนี้นะ
<laughs> เนี่ยพี่อย่างเงี้ย โอ้ยเนี่ยลืมเมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลยเนี่ย
ก็เมื่อกี้บอกว่าขอบคุณเฮีย
ก็นั่นแหละก็อืมจุดเริ่มต้นของผมอ่ะก็มาจากเฮียนั่นแหละ
อืมพี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟอย่าอวยเฮียเนี่ยเดี๋ยวลอยละออยลอยละ
เฮีย เอาเฮีย ไม่ได้โอ้ย ก็เฮียก็เป็นคนที่ทำให้ ทุกๆคนได้รู้จักผมมากขึ้นอยากจะขอบคุณเฮียเหมือนกันครับ
อ่าก็ได้ก็ได้ขอบคุณครับ
แล้วก็ จะ walk with ZeePruk ไปด้วยกันนะครับ
อันนี้คือแฮชแท็กเขาเรียกแฮชแท็กนี้หรอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้เลยฮะตอนนี้ยังไม่
ใช่ keyword walk with
ได้เข้าโซเชียล อะไรขนาดนั้นนะอ๋อเหรอโอเค
walk with ซีพฤกษ์
walk with ZeePruk นะครับเดี๋ยวตามอ่านนะครับผมยังไม่ได้เข้าเลยฮะทวิตเตอร์แอบไหลดูแค่นิดนี้แต่ยังไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ อืม
รู้ก่อนอีก
<laughs> ผมไปแอบดูมาครับเฮียก็
ฮะขอบคุณครับผม
Walk with ZeeNunew ไปด้วยกันนะครับ
Walk with นูนิวซีพฤกษ์ดูมันดิ Together นะครับผมแล้วก็ Sunshine แล้วก็ ZeeNunew เดี๋ยวอนาคตอาจจะคิดชื่อแฟนดอม
อืม
เนาะเดี๋ยวมาโหวตกัน
อยากคิด
อยากอยากมีแล้วแหละอยากมีแล้วแหละแต่เดี๋ยวมาคิดกัน
<laughs> ครับผม อืม ก็ฝากให้ทุกคน
ทำไมเราต้องทำหน้ากุ้งกิ่งบูบี้
ซับ เอา
ไหนทำหน้าหลุมจอดิ
<laughs> แล้วอยากฝากให้ติดให้ support เฮีย แล้วก็ทุกๆคนในดูมันดีด้วยนะครับแล้วก็ผมด้วย
ครับ อืม
อืม
support แน่นอนครับผม ผมหนึ่งคนละ
ครับ <laughs> ครับผม เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนเฮียมาอวยพรผมแทนนะนี่ผมจะมาอวยพรเฮีย
นี่ปกติมีคนอวยพรหรือว่า congratulation อะไรเงี้ยไม่เคยถึงสามนาทีฮะตอนนี้สามนาทีกว่าแล้วปกติเขาแบบอวยพรแป๊บเดียวขอบคุณมากๆนี่เป็นคนแรกในชีวิตเลยนะที่แบบถ่ายคลิปแล้วก็ถือคลิปแบบว่าอวยพรแบบนานขนาดนี้
เพราะว่า <laughs> ผมไปเรื่อยเลย <laughs> อุ้ยคนแรกในชีวิตเลยเหรอ ก็คือเฮียแย่งพูดไปแล้วหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้พูดเลย
ได้ขอบคุณมากครับผม
<laughs> ครับ ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ อันนี้ท่าอะไรอ่ะเราจะปิดด้วยท่า
สู้ๆนะครับ ถ้าหนู
อ่า ยิ้มมาหลุมเจาะเอ้ยยิ้มอ่ะมองหลุมเจาะสามสี่